I pray for my homies out there. Please God, give them strength. Please God.
สวัสดีครับเปเป้ละลายพันธุ์นะครับวันนี้ผมก็มาพร้อมกับคอนเซปต์ของน้ำหอมผู้ชายนะครับตัวหนึ่งที่ออกมาใหม่ล่าสุดกับบ้านนี้ครับ Calvin Klein สำหรับในปี 2021 นะครับล่าสุดเลยที่เขาได้มีการ blend กลิ่นน้ำหอมตัวใหม่ของเขานะครับเขาก็จะมาในคอนเซปต์ของผู้ชายที่แบบว่ามาในมาดของแบบว่าหล่อๆเข้มๆสวมยีนสีเข้มๆสักหน่อยแต่สำหรับวันนี้ครับเปเป้ก็ไม่ได้มีชุดยีนนะครับที่แบบว่าเป็นสีเข้มก็เลยเอาสีอ่อนนะครับที่มีอยู่มาใส่ไว้ก่อนก็แก้ไขกันไปนะครับ สำหรับ CK Defy นะครับยังคงเป็นกลิ่นแนวแบบ Woody Aromatic เป็นกลิ่นที่อาจจะมีความหอมสดชื่นแต่ก็แฝงไว้ด้วยเสน่ห์นะครับของผู้ชายที่มีมาดเข้มๆมีกลิ่นของแนว amber แล้วก็ Woody สำหรับโดยส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยครับกับ CK Defy ตัวนี้ผมรู้สึกว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันมีความคลับคล้ายคลับคลาครับรู้สึกถึงความเป็นตัวของ CK อยู่ในเบื้องต้นเปิดกลิ่นมาเนี่ยครับผมรู้สึกว่ามีความแบบว่าเป็นตัวของตัวเองแหละเพราะว่าผมเคยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยผมเคยได้กลิ่นที่ไหนมาก่อน และมันก็คือกลิ่นนี้เลยครับของ CK N Quarter Fresh ครับที่เคยออกวางจำหน่ายเมื่อหลายๆปีก่อนและมันก็ discontinue ไปแล้วเรียบร้อย กับความรู้สึกเนี่ยครับในช่วงแรกของกลิ่นเนี่ยกลิ่นมันจะมีความหอมแบบ มีความหวานเจือเข้ามาครับในช่วงกลิ่นเปิดและช่วงกลิ่นเปิดเนี่ยมันพาให้นึกไปถึงน้ำหอมตัวดังตัวหนึ่งครับต้องบอกว่าดังมากๆและผมเองก็รักสุดๆและนั่นก็คือน้ำหอมตัวนี้นะครับของ Yves Saint Laurent ครับในรุ่นของ Y Eau de Toilette นี่เลย คือกลิ่นเปิดเนี่ยผมรู้สึกเลยครับว่าเฮ้ยมันมีความแบบว่าสดชื่นเจือความหวานเข้ามาและมันให้ความรู้สึกแบบมันนึกถึงกันนะแต่พอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งครับต้องเน้นว่าแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะเขาก็จะพาให้เรารู้สึกไปถึงน้ำหอมตัวหนึ่งในบ้านของ CK เขาเองนั่นแหละแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆนั่นก็คือในรุ่นที่ชื่อว่า CK Eternity for Men ตัวนี้เลยครับ อย่างที่ผม insert วิดีโอตอนแรกเนี่ยครับที่ผมแบบว่ามีการแบบว่าดีดเอาตัวเก่าออกไปนั่นคือ Eternity แล้วก็มีการนำเอาเจ้า CK Defy นะครับเข้ามาแทนที่ผมตั้งใจจะสื่อให้เห็นว่า2กลิ่นนี้ครับมันมีการแบบว่าคล้ายๆกับเป็นการพัฒนากลิ่นขึ้นมาครับให้มันดูมีอะไรมากขึ้นมีความรู้สึกแบบว่าน่าใช้มากขึ้นหรืออาจจะเป็นกลิ่นที่แบบว่ามีความแบบหล่อมากขึ้นเนื่องจากมีความหวานเพิ่มเติมเข้ามาในตัว Defy ตัวนี้อย่างที่บอกไปครับในกลิ่นของ Defy ครับเปิดต้นมาเนี่ยกลิ่นจะมีความหวานเจือเข้ามาให้มีความรู้สึกว่า มันเป็นกลิ่นที่มีความแปลกใหม่ และความแปลกใหม่นะครับคือความร่วมสมัยครับที่แบบสมัยเนี้ยน้ำหอมสดชื่นเนี่ยจะต้องมีความหวานเจือๆเข้ามา และมันก็จะเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่หอมมีเสน่ห์ในขณะที่มันก็ยังคงความสดชื่นเอาไว้อยู่ แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับ ความเป็นตัวเองนะครับกลับคืนมาสู่ Defy ตัวนี้ กลิ่นเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบออก green ครับมีความเขียวๆแต่มันจะไม่ขิวเหมือนกันในตัวของ Eternity มากนะครับกลิ่นมันจะมีความละมุนมากกว่า เพราะมีความหวานเจือเข้ามา และแน่นอนครับว่ากลิ่นเนี่ยทำให้คุณดูแบบมีเสน่ห์มากขึ้น ดูหล่อดูมีมาดไม่ได้ดูเนี้ยบเหมือนกับเจ้าตัว Eternity ที่ทำไว้ครับมันจะดูแบบว่าเป็นผู้ชายที่มีความแบบว่าทะมัดทะแมงมากขึ้น มีความแบบว่าสบายๆมากกว่าเดิมในลุคที่แบบมาในมาดของผู้ชายสวมยีนอย่างเงี้ยครับรูปลักษณ์ของเขาต่างๆเนี่ยคือมาในขวดที่แบบเหลี่ยมๆธรรมดานี่แหละแต่มาแอบดูแบบว่ามินิมอลแต่มีอะไรครับ texture สีสันต่างๆของน้ำหอมเขาเนี่ยครับก็ดูแบบเป็นสีออกคล้ำๆม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้ นี่เลย สวยไหมและที่ cap ของเขานะครับก็จะมีแบบลวดลายฉลุเอาไว้แบบนี้ครับ และนี่ก็คือแบรนด์ของเขาที่ประทับเอาไว้ครับ Calvin Klein Defy พอเปิด cap ออกมาครับก็จะเจอกับหัวฉีดสเปรย์นี่เลย ดูแบบตู้ๆอวบๆนะครับ หัวฉีดสเปรย์ทำงานได้โอเคนะ ดีเลย เนื่องจาก CK Defy นะครับมันเป็นน้ำหอมประเภทแบบ Eau de Toilette หรือว่า EDT ความฟุ้งกระจายตัวนี้คือทำได้โอเคครับเป็นกลิ่นที่หอมมีเสน่ห์ไม่ได้ฟุ้งมากจนเกินไป ความติดทนนานก็ทำได้ดีในระดับประมาณ 6-7 ชั่วโมง บางคนอาจจะได้นานกว่านั้นนะแต่ที่แน่ๆคือหากมาดมใกล้ๆครับมันจะเป็นกลิ่นออกแป้งๆออก powdery ครับหอมติดผิว และนี่มันคือคอนเซปต์ของผู้ชายสักคนหนึ่งนะครับที่มีกลิ่นตัวหอมๆที่แบบไม่ต้องแบบว่าไปเน้นอะไรมากมายครับและสำหรับ CK Defy นะครับเหมาะกับใคร อย่างที่บอกไปครับเขามีการแบบมา blend กลิ่นใหม่ให้มันดูแบบมีความเร้าใจมากขึ้น ใช้ง่ายมากขึ้น เหมาะกับผู้ชายที่แบบว่าดูมีความทะมัดทะแมงมากกว่า Eternity ที่เขาได้ทำเอาไว้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยครับผมบอกเลยครับว่า Defy เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับหนุ่มวัยรุ่นครับ จะเป็นวัยนักศึกษานะครับ หนุ่มวัยทำงานหนุ่มออฟฟิศอะไรแบบนี้ครับใช้ได้เลยครับ หรือจะใช้ไปออกกำลังกายก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันออกแนวแบบสดชื่นสะอาดสะอาด มีความหอมหวานเจือเข้ามาเล็กน้อยครับบางๆ ไม่ได้หวานจนเลี่ยนแบบนั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยครับเวลาเจอเหงื่อเจอความร้อนเนี่ยครับ CK Defy เนี่ยหอมเอาเรื่องเลย เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบความหอมสดชื่นนะครับที่มีความหวานเจือเข้ามานะให้รู้สึกแบบมีอะไรสักหน่อยในกับการใช้น้ำหอมในแต่ละวันของคุณนะครับแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์เอาไว้นะครับกับความหอมในแบบฉบับของ CK หรือว่า Calvin Klein นะครับคุณก็จะหลงรัก CK Defy เนี่ยไม่ยากเลยโอเคครับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้สำหรับรีวิวน้ำหอมตัวใหม่ล่าสุดของ Calvin Klein กับในรุ่นนี้ Defy ไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเปเป้ด้วย และสำหรับใครนะครับที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบเจอกับช่องนี้นะครับ ฝากกดติดตามผลงานกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดการรับชมรีวิวตัวต่อไปนะครับที่ผมจะทำมาเรื่อยๆ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.